และนี่คือปัญหาของคนขายในยุคปัจจุบันที่เน้นขายอยู่ใน e-marketplace ครับ ใครที่กำลังขายอยู่ในแอปสีส้ม สีน้ำเงิน หรือสีดำ คุณจะเจอปัญหาไม่ต่างจากผมเลยก็คือแพลตฟอร์มขึ้นค่าธรรมเนียมเรื่อยๆ โดยที่ยังไม่มีเพดานสูงสุดนะครับ ถ้าเกิดเราเทียบจากต่างประเทศคือเขายังขึ้นได้สูงมากกว่านี้ และที่สำคัญคือเมื่อไหร่ก็ตามที่ สาม แพลตฟอร์มนี้เนี่ยเขามีใครคนใดคนหนึ่งที่ขึ้นค่าธรรมเนียมไปแล้ว คนที่เหลือก็จะไม่ยอมอยู่เฉยๆนะครับ เขาก็จะขึ้นตามทันที แล้วจะทำยังไงดีวะในเมื่อค่าธรรมเนียมมันขึ้นเรื่อยๆ เราจะมีทางออกทางไหนที่ร้านใหญ่ๆ หรือแบรนด์ดังๆเขาใช้กัน วันนี้ผมแอบไปแกะข้อมูลมาให้ฟังกันครับ คุณรู้ไหมครับ เวลาที่เราขายสินค้าใน Marketplace Platform นะครับ ณ ตอนนี้แค่ค่าธรรมเนียมพื้นฐานนะครับ จะเป็นค่าธรรมเนียมการขายบวกค่าธรรมเนียมการชำระเงินเนี่ยหลาย ๆ ที่ขึ้นได้ถึงประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว และที่สำคัญเวลาที่คุณขายในแพลตฟอร์มพวกนี้นะครับ มันไม่จบแค่ค่าธรรมเนียมพื้นฐานนะครับ เพราะว่าเวลาที่คนส่วนใหญ่เนี่ยเข้าไปสั่งในแพลตฟอร์มเหล่านี้ ส่วนใหญ่เขาจะคาดหวังว่าคุณส่งฟรีไหม เขาจะคาดหวังว่าคุณมีโค้ดส่วนลดหรือเปล่า ซึ่งแพลตฟอร์มเหล่านี้เนี่ยก่อนที่คุณจะให้ลูกค้าเก็บโค้ดส่งฟรีแล้วส่งฟรีให้ได้ ก่อนที่ลูกค้าของคุณจะเก็บโค้ดส่วนลดแล้วลดค่าสินค้าให้ได้เนี่ยคุณต้องเสียค่าธรรมเนียมเพิ่ม ใช่ครับ มันไม่ได้อยู่ดีๆเก็บมาปุ๊บแล้วก็ลดได้เลย แต่คุณต้องเสียค่าธรรมเนียมเพิ่มขึ้นจากค่าธรรมเนียมพื้นฐานที่ปกติคุณเสียอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันจะไม่จบที่ค่าธรรมเนียม สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะว่าบางแพลตฟอร์มเนี่ยที่ผมหาข้อมูลมา มันอาจจะขึ้นเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้า หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ คุณลองคิดดูดีครับว่าค่าธรรมเนียมที่มันสูงขนาดเนี้ย เวลาที่คุณขายให้ลูกค้าจริงๆ ถ้าคุณจะลดให้ลูกค้าเองโดยตรงเนี่ยเราสามารถที่จะดึงดูดลูกค้าได้ดีกว่าหรือเปล่า เพราะเวลาที่คุณดึงลูกค้าไปขายในแพลตฟอร์ม อย่าลืมนะครับว่าคู่แข่งมันโคตรเยอะเลย ที่แย่ไปมากกว่านั้นคือคู่แข่งเยอะไม่พอเรายังต้องยิงค่าโฆษณาแข่งกันด้วย ถ้าคุณเป็นคนที่ซื้อของออนไลน์บ่อยๆ เวลาที่คุณหยิบสินค้าใส่ตะกร้านะ หรือเวลาที่คุณหยิบสินค้ามานั่งไถๆดูเนี่ย ข้างล่างก่อนที่คุณจะกดหยิบใส่รถเข็น หรือก่อนที่คุณจะหยิบชำระเงินเนี่ย มันจะมีฟีเจอร์เล็กๆครับที่มันชอบเขียนว่าสินค้าที่คล้ายกันหรือสินค้าที่คุณอาจจะชอบ และไอสินค้าที่คล้ายกัน หรือสินค้าที่คุณอาจจะชอบเนี่ย ส่วนใหญ่มักจะเป็นของร้าน ร้านคู่แข่งคุณครับ และอยู่ดีๆเนี่ยไอสิ่งเหล่านี้มันมักจะไม่เกิดขึ้นเองครับ มันมักจะเกิดจากการที่คู่แข่งคุณเนี่ยยิงโฆษณาเพื่อแย่งลูกค้าคุณไป แม้ว่าคุณจะพยายามแทบตายให้ลูกค้าเข้ามาดูสินค้าของร้านคุณ แต่มักจะโดนฉกลูกค้าไปก่อนที่เขาจะสั่งซื้อคุณครับ นี่คือปัญหาหลักที่นอกจากค่าธรรมเนียมก็สูง ยังต้องยิงโฆษณาให้เด่นกว่าคู่แข่ง เพราะไม่งั้นคู่แข่งคุณอาจจะฉกลูกค้าคุณไป แถมเวลาที่เราขายลูกค้าไปแล้ว ข้อมูลของลูกค้าที่เราขายไปเนี่ย เราดันไม่สามารถที่จะเก็บอะไรได้เลยครับ ใช่ครับ เราไม่รู้แม้กระทั่งชื่อ เบอร์โทรที่อยู่ แล้วเราไม่รู้ว่าจะติดต่อทางไหน นอกจากให้ส่งแชทในแพลตฟอร์มที่คนไม่ค่อยอ่านกันด้วย หรือคุณกำลังจะบอกว่าเวลาที่ร้านค้าแชทหาคุณในแพลตฟอร์มช้อปปิ้งคุณกดเข้าไปอ่านก็ไม่น่าใช่ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่า มีร้านค้าที่เขาทักแชทหาคุณใน ไลน์ คุณอาจจะมีโอกาสที่จะอ่านได้มากกว่าถูกไหมครับ นั่นคือทางรอดอย่างหนึ่งที่หลาย ๆ แบรนด์ดังและร้านใหญ่ ๆ ก็ใช้กันครับ แต่ละคนเขามีระบบที่เรียกว่า Line Official Account ผมไม่ได้กำลังจะบอกว่าคุณต้องมีนะ ผมแค่เล่าให้ฟัง ต้องบอกด้วยไหมว่า Line Official Account เอาไว้ทำอะไร จริง ๆ แล้วคุณหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาคุณไถดู ผมว่าคุณติดตามอยู่หลายร้านค้าโดยไม่รู้ตัว และหลายร้านค้านั้นเวลาที่เขา broadcast ข้อความมา หรือก็คือการส่งข้อความที่เป็นพวกโปรโมชั่นมานั่นแหละ คุณก็มักจะเผลอกดเข้าไปอ่าน และหลายๆ คนก็อาจจะกดเข้าไปแล้วสั่งซื้อจากตอนที่เขาส่งข้อความมาก็ได้ถูกไหม นั่นคือวิธีที่ร้านค้าใหญ่ ๆ หรือแบรนด์ดัง ๆเขาใช้กัน เขาเรียกว่าเขาทำระบบขึ้นมา และระบบนี้เก็บลูกค้าไว้ใน Official Account แล้วถ้าเกิดสมมติเราขายสินค้าดีมาก ๆ ใน Marketplace Platform เนี่ย แล้ววันหนึ่งวันใดเนี่ยอยู่ดีๆ ร้านคุณโดนแบน สินค้าคุณโดนปิด แล้วคุณไม่สามารถติดต่อลูกค้าได้เนี่ย ถามจริง ๆ ว่าคุณจะไปกู้เอารายชื่อลูกค้าแบบนั้นกลับมาได้ไหม มันไม่ได้ไง เพราะฉะนั้นหลาย ๆ แบรนด์เขารู้ดีครับว่าเขาต้องทำยังไง เขาเลยเริ่มทยอยเก็บสะสมฐานลูกค้าไว้ใน Line Official ครับ และคุณคงเคยได้ยินมาอยู่แล้วนะครับว่าการขายลูกค้าเก่าอ่ะมันง่ายกว่าลูกค้าใหม่ และเวลาที่เราอยากจะให้ลูกค้าเก่าเขามาซื้อเนี่ยทำไมเรายังต้องให้ลูกค้าเก่าเข้าไปซื้อใน Marketplace ทั้งๆที่ค่าธรรมเนียมมันแพงมากๆ และทำไมลูกค้าเก่าเหล่านั้น เขาถึงไม่ได้โปรโมชั่นดีๆ หรือสิทธิพิเศษ แทนที่เราจะจ่ายให้แพลตฟอร์ม แต่เราเอามาให้ลูกค้าตรงๆ ไม่ดีกว่าหรอ นี่แหละคือข้อดีครับของการที่เรามี Line Official Account ที่เอาไว้ติดต่อกับลูกค้า แทนที่ลูกค้าจะซื้อจากแพลตฟอร์มที่เป็นคนกลางอีกทีทำไมถึงไม่มาหาเราโดยตรงที่ได้สิทธิพิเศษ โปรโมชั่นดีๆ และมัดใจลูกค้าได้ดีกว่าจริงไหมครับ และเพราะว่า Line Official Account เนี่ยเราสามารถที่จะใช้ระบบนี้เป็นเหมือนบ้านของธุรกิจครับ ที่สามารถรวบรวมลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าที่กำลังจะสั่งซื้อเรา ลูกค้าที่จะเป็นว่าที่ลูกค้า หรือแม้กระทั่งลูกค้าเก่าเนี่ยเก็บสะสมไว้ในระบบ และเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีข้อมูลที่ถึงเนื้อถึงตัวแบบนี้เนี่ยการที่เราจะแชทหาลูกค้า ให้ลูกค้าโทรหาเราให้ลูกค้าวิดีโอคอลหาเราเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยังทำได้ ในขณะที่ณตอนนี้คุณลองไปบอกช่องทางติดต่อส่วนตัวในแพลตฟอร์มที่เป็น e-marketplace สิ คุณบอกไปแป๊บหนึ่งปุ๊บโดนคะแนนแจ้งละเมิด โดนคะแนนความประพฤติ ซึ่งส่งผลอาจจะทำให้ร้านคุณโดนปิด หรือโดนลดระงับสิทธินู่นนี่ต่างๆ นานา ซึ่งจริงๆแล้ว กูก็เป็นคนจ่ายเงินให้มึงไม่ใช่เหรอวะทำไมกูต้องโดนลิดรอนสิทธิเยอะขนาดนี้ และถ้าเกิดคุณไม่เคยสังเกตดูดีๆนะครับว่าเจ้า Line Official Account เนี่ยมันมีฟีเจอร์อะไรบ้างที่ตอนนี้ใช้ฟรีและหลายๆ แบรนด์เนี่ยเขาใช้กันนะครับ อย่างแรกเลยคือเขาสามารถที่จะมี rich menu ซึ่งเหมือนกับทางลัด เหมือนป้ายบอกทางนะครับว่าพอกดเข้ามาแทนที่จะแชทเลยอ่ะมันจะมีป้ายอยู่ข้างล่างตรงนี้ครับแล้วส่วนใหญ่เขาก็จะบอกว่าช้อปปิ้งทางไหน เช่นช้อปปิ้งไปช่องทางแอปพลิเคชันนี้ หรือติดตามข่าวสารได้ทางช่องทาง Facebook ติดตามวิดีโอสั้นได้ทางช่องนี้ ซึ่งลูกค้าที่กดเข้ามาเนี่ยเขาสามารถที่จะทราบข่าวสารได้ทันทีเลยว่า ตอนนี้แบรนด์ของเราเนี่ยมีโปรโมชั่นอะไร หรือว่าต้องการกำลังจะสื่อสารอะไรให้ลูกค้าฟัง และที่คุณจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าหลาย ๆ แบรนด์เนี่ยเขามักจะ broadcast หรือส่งข้อความให้คุณในวันดีเดย์หรือวันแคมเปญเป็นซะส่วนใหญ่ครับ เช่น เรามีไลฟ์สดตอนนี้สามารถกดได้เลย เรามีโปรโมชั่นตรงนี้ในแพลตฟอร์มนี้สามารถกดได้เลย ซึ่งเอาเรื่องจริงผมจะบอกว่าการที่เราส่งข้อความ broadcast ไปหาลูกค้าที่กดติดตาม Line Official Account ของเราเนี่ยเป็นการประหยัดค่าโฆษณามาก ๆ ผมเคยใช้ broadcast ในวันแคมเปญนะครับเพื่อให้คนมาดูไลฟ์สดที่ผมขายของเนี่ยปรากฏว่าเรากด broadcast ไปปุ๊บหาคนที่ติดตามเนี่ยได้ยอดขายเนี่ยหลักแสนได้มาง่าย ๆ เลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณเป็นคนที่เริ่มต้นใหม่ และยังไม่อยากจะเสียค่าบริการรายเดือนนะครับเพื่อให้ส่งข้อความได้มากๆเนี่ยคุณสามารถใช้แพ็กเกจฟรีได้ เพราะว่าเขาสามารถที่จะส่งข้อความได้ สามร้อย ข้อความต่อเดือน แต่ถ้าเกิดคุณเริ่มเป็นกิจการใหญ่ขึ้น เริ่มมีผู้ติดตามมากขึ้นเนี่ยผมก็แนะนำว่าคุณลองพิจารณาว่าเราจะซื้อแพ็กเกจเพื่อจะส่งข้อความกี่ข้อความต่อเดือนดี ซึ่งจะมีทั้งแพ็กเกจที่ส่งได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน ข้อความ หรือ สามหมื่นห้าพัน ข้อความ ซึ่งรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวผมลงรายละเอียดไว้ด้านล่างนะครับ แต่เอาเป็นว่าเลือกที่เหมาะกับการใช้งานของเรา เพราะอย่าลืมนะครับว่าการส่ง broadcast ข้อความและข้อความเด้งเข้ามาใน ไลน์ ในมือถือของลูกค้าเนี่ยมีโอกาสที่ลูกค้าจะอ่าน มีโอกาสที่จะเชื่อมต่อแล้วก็เข้าถึงลูกค้าเนี่ยมากกว่าการที่เราทักแชทไปหาลูกค้าใน Marketplace Platform แน่ๆครับ พอเราได้ยินแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเราจะเริ่มสังเกตและเห็นภาพรวมได้มากขึ้นนะครับว่าใน ไลน์ ของเราเองเราก็ยังเป็นเพื่อนกับ Line Official Account ของหลายๆร้านค้าหลายๆแบรนด์ถูกไหมครับ เพราะตอนนี้ธุรกิจมันเปลี่ยนไปครับ แต่ละแบรนด์แต่ละร้านค้าเนี่ยเขาเริ่มที่จะเก็บสะสมฐานข้อมูลของลูกค้าที่ใช่ไว้ในระบบไว้ในบ้านที่เราเรียกว่าเป็นศูนย์กลางการทำธุรกิจอย่าง Line Official Account และเราจะยิ่งเห็นได้ว่ายิ่งเวลาผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยเจ้าฐานลูกค้าหรือข้อมูลลูกค้าเนี่ยมันจะยิ่งเก็บสะสมได้ยากและแพงขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากแพลตฟอร์มก็มีการปิดบังอยู่เรื่อยๆ ทั้งๆที่จริงๆเนี่ยมันควรจะเป็นหัวใจหลักและเป็นท่าไม้ตายของแต่ละธุรกิจที่เราควรจะมีและเก็บรักษาเป็นของตัวเอง ใครที่คิดว่าตอนนี้ธุรกิจของเราอ่ะจำเป็นต้องมีระบบในการสื่อสารกับลูกค้าในการ connect เชื่อมต่อกับลูกค้าแบบถึงเนื้อถึงตัวมากกว่า ใครที่กำลังคิดว่าเราควรที่จะมีการให้โปรโมชั่นกับลูกค้ามากกว่าการที่เราจะต้องจ่ายให้แพลตฟอร์มตัวกลางอยู่เรื่อยๆเนี่ยผมว่าคุณห้ามพลาดที่จะศึกษาเรื่องของ Line Official Account นะครับและที่สำคัญคือจริงๆ Line Official Account เนี่ยเขามี MyShop ซึ่งไม่ได้แตกต่างจากการที่คุณลงสินค้าขายใน Marketplace ทั่วๆไปเลย MyShop เป็นการลงสินค้า แบบที่ลูกค้าสามารถเห็นทั้งรูปภาพวิดีโอ และคุณสามารถทำโปรโมชั่นต่างๆ ไว้ใน ไลน์ ได้เลยนะครับ โดยที่คุณไม่ต้องมีความรู้ในการสร้างเว็บไซต์อะไรเลย และมันสามารถที่จะเชื่อมต่อกับ ไลน์ ได้ง่ายมากๆ เพราะฉะนั้นใครที่คิดว่าไม่อยากจะจ่ายค่าธรรมเนียมที่มันแพงมากกว่านั้นอีกแล้ว ไม่อยากจะมานั่งลุ้นอีกแล้วว่า แล้วเราจะต้องโดนคนอื่นแย่งลูกค้าเราไปเมื่อไหร่ ไม่อยากที่จะเสี่ยงกับว่าแล้วฐานข้อมูลของเราเนี่ยมันจะหายไปไหนอยู่กับใคร มีใครจะเอาฐานข้อมูลลูกค้าเราไปใช้ให้คนอื่นอีกหรือเปล่า ผมว่าคุณควรจะเริ่มศึกษาได้แล้วนะครับ และใครที่เป็นสายที่อยากขายสินค้า แล้วไม่อยากจะทำเว็บ อยากจะมีหน้าสินค้าให้ลูกค้าดูง่ายๆ ปิดการขายง่ายๆ และแอดมินทำงานง่ายๆ ผมจะบอกว่าคุณอาจจะอยากลองศึกษาการใช้ MyShop ครับ ซึ่งค่าธรรมเนียมบอกได้เลยว่าถูกกว่าแพลตฟอร์มทั่วไปเยอะมาก และฟีเจอร์สำหรับการที่จะทำให้ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำเนี่ยมีเยอะมาก เพราะเขาเข้าใจกลุ่มลูกค้ามากกว่าแพลตฟอร์มอื่นๆ ใครที่สนใจในเรื่องค่าธรรมเนียมต่างๆ และอยากให้ผมมาเล่าเพิ่มเติมนะครับ สามารถพิมพ์คำว่าสนใจได้เลย แล้วเดี๋ยวคลิปหน้า ถ้ามีคนบอกว่าอยากรู้เยอะๆ เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังต่อนะครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะได้ประโยชน์และเจอกันในคลิปหน้าครับ